อ่ะจริงๆแล้วคลิปนี้ซินดี้ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะลงอีกแล้วนะ แบบว่าจะลบไฟล์ทิ้งไปแล้วด้วยซ้ำ
อ้าวทำไมเป็นงั้นล่ะเพื่อนๆก็รอดูอยู่
ถ้าไม่มีเพื่อนๆมาทวงในไลฟ์แล้วก็นะฉันอ่ะก็คงไม่ได้ลงคลิปนี้หรอกค่ะ
อ้าวมันเกิดอะไรไหนพูด
อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cindry เก้าเก้าเก้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นะ ใช่ค่ะซินดี้กำลังกด skin ริมูรุจากเรื่องเยนหลีสลามนั่นเองซึ่ง skin นี้มันมาตั้งนานมากแล้วละค่ะ แต่ว่าตอนที่นางมาฉันอยู่ที่เชียงใหม่ไง แล้ววันนั้นก็ยุ่งมาก แบบว่าต้องเตรียมตัวขึ้นดอยกับกรุงเทพเอยใด ๆ ก็เลยไม่ได้มีเวลาที่จะมาอัดคลิปพากย์เสียงให้เพื่อนๆได้รับดูรับชมกัน แล้วก็เออเวลามันก็ล่วงเลยไป สองสาม วันแล้วว่าลงไปก็คงไม่มีใครดูแล้วหรอกมั้ง ก็เลยว่าจะไม่ลงคลิปนี้ค่ะ แต่ว่าตอนที่มา stream เนี่ยเพื่อนๆก็มาถามกันว่าเออซินดี้จะไม่กดรีวิว skin ริมูรุหรอ หลายคอมเมนต์หลายคนมากๆเลย ก็แอบรู้สึกประทับใจนิดนึงว่าเฮ้ยยังมีคนรอดูคลิปของซินดี้อยู่แล้วเนี่ย ดีใจมากนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ซินดี้อ่ะจะลงคลิปอะไรตอนไหน เล่นเกมอะไรก็ยังมีคนคอย support กันเสมอขอบคุณมากค่ะอ่ะมาเข้าเนื้อหาหลักของเรากันดีกว่านะคะ ก็คือว่าวันนี้ซินดี้กด skin ริมูรุใช่ไหมแอบขอบ่นอุบนิดนึงนะคะ ในฐานะผู้บริโภคเหมือนกันแอบรู้สึกว่าแก skin นี้มันแพงไปปะ
โอ้ยซินดี้เดี๋ยวก็มีดราม่า
เขาบอกว่าเอออะไรที่มันแพงแสดงว่ามันไม่ได้ทำมาเพื่อขายเรา อ๋อจ้าแกจะบอกว่าไอ้ skin เนี้ยมันทำมาเพื่อขายลูกสุลต่านโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยซินดี้เริ่มอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย คูปอง เดี๋ยวมาดูกันสิว่าสุดทางเนี่ยซินดี้ต้องเสียคูปองทั้งหมดให้กับ skin นี้เท่าไหร่
แต่แอบ spoil ไว้ก่อนเลยว่าน้องๆหนูๆใครอยากได้ skin นี้อะนะแกเตรียมตัวตูดบานได้เลยอะ
นี่อลิซาเบธแกช่วยพูดให้มันดีๆหน่อยนะ ตูดบงตูดบานอะไรน่ะมันหมายความว่ายังไง
เออคือไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เห็นภาพแต่ว่า skin นี้มันไม่ได้ทำมาเพื่อขายเด็กๆถ้าเป็นเด็กก็ต้องเป็นลูกคนรวยแบบสุลต่าน
เออไม่รู้แหละแต่ตอนนี้อยู่ด่านห้านะคะโดนทุกหลุม
โอ เอ็ม จี ยินดีด้วยคุณได้รับแร่เวทมนต์
ถ้าหากฉันมีเวทมนต์ฉันจะขอเสกให้ฉันหายเกลือ
งั้นเห็นทีว่าแกคงจะต้องเกลือตลอดไป
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกอลิซาเบธคือเราก็เตรียมใจมาตั้งแต่แรกละว่ายังไงอ่ะก็ต้องหมด max ไง
เอาน่าอย่างน้อยเขาก็มีรางวัลปลอบใจส่วนลงส่วนลดระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากได้ส่วนลดจ้าอยากได้ skin เลยอ่ะ
ขั้นสุดท้ายเนี่ยบอกเลยว่าใจสุดๆอ่ะหลุมละสี่ร้อยปองอ่ะ
แล้วมันแพงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะไม่อยากจะเซตอ่ะขออนุญาตนั่ง time machine ข้ามเวลาไปเลยละกันดีกว่านะคะในที่สุดก็ได้รับแล้วเรียบร้อยค่ะแร่เวทมนต์อันสุดท้ายเอาดีอันนี้คือทุกหลุมทุกขั้นค่ะในเซิร์ฟนี้ก็คงจะไม่มีใครเกลือไปมากกว่าซินดี้แล้วละค่ะไหนใครได้รีมูรุอยู่ที่กี่ปองบ้างคะคอมเมนต์
เบ็ดเสร็จแล้ว skin นี้ค่าตัวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คูปองจ้า
ตีเป็นเงินก็ประมาณ สามพันห้าร้อย กว่าบาทนะคะ โอ้โห
นี่มัน skin บ่งบอกฐานะชัด
งั้นวันนี้เราจะมาส่อง skin นี้กันดีกว่าว่า skin สี่พันเจ็ดร้อย กว่าปองเนี่ยมันจะพิเศษพิโสกว่า skin ชาวบ้านชาวช่องเขายังไง
ๆแม้แล้วก็ได้ข่าวว่า skin เข้าปุ๊บ buff ตัวละคร Iggy ปั๊บร้อยวันพันปีไม่เคยคิดจะ buff นะครีครี
เอามันก็เป็นเรื่องปกติ
อันไหนมาดูสิว่า skin นี้เนี่ยเราได้อะไรกับมันบ้าง
อ่ะเมื่อกี้ที่เหมาตู้มานะคะก็จะมีกรอบรูปโปรไฟล์ป้ายประกาศปุ่มกดเอยใดๆซึ่งมาดูทีละอันเลยละกันอันนี้ก็จะเป็นกรอบรูปซึ่งวิบวับขยับได้ว่าแต่ไงตัวละครมันชิดขอบขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย
มันอาจจะ bug ละมั้งอันนี้ค่ะเอาน้องมาตั้งหน้าโปรไฟล์แบบนี้ไปเลย
อันนี้น้องเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายวะผมยาวสีฟ้าสลวยสวยเก๋เลยอะนึกว่าใช้ซันซิล
โอ้ยน้องเป็นผู้ชายไงชื่อริมูรุอะผู้ชายชัดๆ
อ๋องั้นก็แล้วไปอันนี้ค่ะเป็นป้ายประกาศ
ประกาศว่าคิวได้ไม่ประกาศว่ากูรวยใช่
อันนี้ก็เป็นปุ่มกดที่เห็นได้แค่คนเดียวนะคะจบ
อยากเห็นหรือเปล่าล่ะถ้าอยากเห็นก็มานั่งเล่นข้างๆแล้ว
มันก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเมื่อกี้เราได้ท่าเต้นมาด้วยซึ่งท่าเต้นก็จะเป็น feel แปลงร่างเป็นไอตัวดุยๆเยลหลีอ่ะถ้าใครอยากได้ทั้งหมดนี้ไปเตรียมคูปองได้เลยที่ Richman Shop Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โอ เอ็ม จี เดือนนี้เขา collab กับ skin อนิเมะ interface อะไรก็เปลี่ยนไปหมด
แอบรู้สึกตื่นตาตื่นใจจังเลยนะคะไม่ได้เล่น ROV มาตั้งอาทิตย์หนึ่ง
จริงค่ะอลิซาเบธเมื่อตอนช่วงต้นเดือนเนี่ยพวกเราแอบหนีเที่ยวไปเที่ยวเชียงใหม่กันมา
ฮะอะไรนะแกใช้คำว่าเที่ยวอย่างนั้นเหรอ
เที่ยวที่แปลว่าอยู่โรงแรมสี่วันออกไปเที่ยวสามวันขอบคุณค่ะ
เหมือนจะเปลี่ยนที่นอนซะมากกว่านะ
เปล่าหรอกจ้าพอดีว่าฉันน่ะติดภารกิจเข้าประกวดงาน Mobile Legends ก็เลยต้องหอบงานไปทำที่นู่นเลย
อ๋อถึงว่าล่ะอาทิตย์ที่ผ่านมาลงงาน Mobile Legends ให้แฟด
แต่ว่าตอนนี้ฉันจะกลับมา run วงการละปะไปลุยกันเลยค่ะ let's go
โ อ เอ็ม จี skin ของพวกเราเนี่ยมันดูจะเด่นสง่าผ่าเผยซะเหลือเกินนะคะ
จริงค่ะ ROV รูปขยับได้แปลว่าคนรวย
รวยแต่เครือเรือ
เอ้ยอลิซาเบธเด็กดูเยอะใจเย็น อ่ะไปเลยกันเลยค่ะ
ไอ้ Cindry แก warp ก่อนเลยมะเดี๋ยวคนดูก็ทวงอีก
อ๋อได้ค่ะจัดไปค่ะอีแพนเค้กนี่นะคะถ้า warp เป็นการเรียกน้องชิวาว่ามาให้ขึ้นควบ
ชิวาว่าอะไรล่ะนั่นมันหมาป่าชัด
ๆก็นั่นแหละนะตามนั้นคือจบ
ๆเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์วิ่งออกบ่อด้วยนะ
อ้าวงั้นก็แว้นไปเลยสิจ้า
โอ้ยโอ้ยเวียนหัวแล้ว
เอ้าแล้วเขาเปลี่ยน surfboard เป็น slime เยลลี่ดุยๆแบบนี้แล้วเหรอคะเนี่ย
แล้วมันมีความพิเศษตรงที่ว่าถ้าเป็นฮีโร่ตัวอื่นน่ะมันจะเป็นการขี่สไลม์
อ๋อจะบอกว่าเฉพาะน้องริมูรุเลยใช่ไหมที่เป็นแบบนี้
นี่เอาไปก่อนเลย first blood แบบยั่วๆ
เออแต่เมื่อกี้เห็นป้ายประกาศขึ้นแวบๆสวยดีให้อภัย
แล้ว skill หนึ่งเป็นการปาบอลออกไป
แต่ถ้าตาไม่ฝาดน้องใช้ดาบอยู่ใช่ไหม
เออเหมือนว่าจะเอาไว้ถือประดับเฉยๆนะไม่ได้มีเอาไว้ฆ่าฟัน
แต่ตรงกองนั้นเนี่ยขอหย่อน ulti ลงไปให้รังแคกระเจิง
เฮ้ยเฮ้ยพี่ทาร่าบ้าข้างอะไรเนี่ย
มังหิวงามังหิวเทรนเป็นอย่างมาก
เอ้ยแต่ว่าฮายามันหลุดมา
อ้าวถ้าอย่างงั้นก็เสร็จโจรสิคะ
เตรียมตัวหย่อนใส่หัวนะเบิ้มเมื่อกี้เอฟเฟกต์สวยอยู่นะว่าไป
เมื่อ
เอาไอซูเปอร์แมนมันเอ็กคิวลาดไปได้หน่อยแน่
เรื่องเอวหวานเนี่ยไว้ใจผมนะครับคลิคลิ
เฮ้ยเอาดีแบบไม่ได้มโนแกรู้สึกว่าอิกกี้มันแรงขึ้นผิดปกติมะ
เอาก็เพิ่งบอกอยู่ว่ามันบัฟมา
แรงแบบระเบิดระเบ้อเวอร์สุดๆไปเลยอะแต่ว่าฉันชอบตรงนี้สุดแล้วตอนที่น้องเนี่ยกด skill สองแล้วมันมีรูป
รูปอะไรวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีมังกรโผล่มาข้างหลังด้วยอะเฟียวซ่าส
เออฉันก็ไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้หรอกนะแต่ว่าเท่อยู่
จริงเลยอะแต่ว่าตอนนี้ฉันน่ะพิสูจน์แล้วว่าซูเปอร์แมนกับอิกกี้อะมัน combo ด้วยกันไม่ได้
เออเลิศเลยแหละเมื่อกี้นะถ้าได้ ulti ลงหัวนะฉันได้ kill แล้วเอ้าแล้วอีนี้คือ
วิ่งมาดึงวิกแล้วก็จากไปเวอร์ อ่ะเรียบร้อยจัดไปอีกหนึ่งคิว
ชิ วๆนิวยอร์กไปเลยล่ะค่ะผมอ่ะอีกตัวหนึ่งไหมล่ะอ้าวไม่ได้ว่ะ <laughs> เอาแวะมาให้คะแนน skin นี้กันดีกว่านะคะโดยส่วนตัวซินดี้รู้สึกว่าตัวโมเดลแอนิเมชันเอฟเฟกต์เอยใดๆมันก็ไม่ได้มีที่ติอะไรสวยงามตามท้องเรื่อง
โม ก็อย่างว่านะ skin อนิเมะเทียบเท่าระดับ mythic เลยอ่ะมันก็ต้องประมาณนี้แหละเนาะใช่ไหม
ยิ่งถ้าใครเป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้อะนะก็รู้สึกว่า oh my gosh คงจะถูกใจไวโจสุดๆไปเลยล่ะ
ถูกใจไวโจโอ้โหคำศัพท์ปีไหนวะ
แต่ก็นั่นแหละค่ะอย่างหนึ่งที่ฉันรู้สึกว่ามันอาจจะดูเวอร์แบบเลอะเทอะไปหน่อยนั่นก็คือ skin นี้เหมากระดานอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าคูปองพร้อมกับการ buff ที่โคตรจะเวอร์จนฝั่งตรงข้ามต้องทักแล้วมันเป็นปกติอยู่แล้วที่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหมดกระดานซึ่งก็นั่นแหละค่ะขอย้ำว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะฉันรู้สึกว่ามันแพงค่ะ
อาจจะเป็นที่ลิขสิทธิ์ก็ได้มั้งแบบว่าเขาซื้อมาแพงไงก็เลยต้องมาขายต่อราคาเนี้ย
พูดราคาเต็มเดี๋ยวมันจะช็อกหัวใจวายเอานะฮายาเอาเป็นว่าจะตอบให้ดูมีความหวังการที่จะไปกด
ใน
skin ต่อละกันนะหนึ่งปองค่ะจบ
และในตอนนี้พวกเราก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นเอฟเฟกต์กันจนเบื่อแล้วสินะถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวจะขอรีวิวช็อตนี้เลยดีกว่านะคะนั่นก็คือช็อตตุ้ยค่ะ
อ๋อน้องตุ้ยแบบว่าหายไปเลยเหลือแต่ดาบกับไฟแช็กนั่นแหละค่ะทุกคนโดยสรุปแล้วซินดี้ให้คะแนน
อัน
skin นี้อยู่ที่เก้าเต็มสิบแล้วกันนะคะหักตรงที่ว่ามันราคาแรงไปหน่อยเด็กน้องๆหนูๆเนี่ยได้แต่ทำตาปริบๆนั่งดูแบบแง
เด็ก เล่น skin นี้ก็คงจะต้องไปขอแม่ แม่ครับแม่ครับ ผมขอตังค์สามพันห้าร้อยบาทหน่อยได้ไหมครับ ผมอยากได้ skin นี้ นี่ลูกลูกก็ไปทำงานพาร์ทไทม์เอาสิจ๊ะ โอ้ยกว่าผมจะได้อะ skin มันก็คงออกเซิร์ฟไปก่อนพอดี เย่และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบ Iggy skin ใหม่ อ่าเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหม ถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจกับซินดี้ เพื่อนๆที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะจ๊ะแล้วไว้พบเจอกับซินดี้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้าบ๊ายบาย